หลังจากที่ร้านของเราเจ๊งไปต่อไม่ได้ พวกเราก็ได้ขายของมีค่าทุกอย่างเพื่อไปใช้หนี้
เรื่องบ้านเนี่ยพี่ติดต่อคนขายไว้แล้วนะ แต่ว่ามันจะต้องใช้เวลาหน่อยอ่ะ
โอเคค่ะ
ไปเถอะ
สุดท้ายเราสองคนก็ไม่เหลือแม้แต่ที่หลับนอน ต้องย้ายกลับไปอยู่กับแม่ของฉันที่บ้าน
อ่าสวัสดีครับแม่
นี่อะไรเนี่ย เมื่อก่อนแกรับปากฉันว่าแกจะดูแลลูกฉันอย่างดีไม่ใช่เหรอ แล้วเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
อ่า ผมขอโทษด้วยนะครับแม่
ตอนเนี้ยปาล์มก็เริ่มท้องแล้วเนี่ย แม้แต่บ้านพวกแกก็ยังไม่มีอยู่อาศัยเนี่ย แล้วจะทำยังไงชีวิตเนี้ย
แม่ แม่ใจเย็นๆนะพอก่อนเถอะ
อ่ะเอาไป นี่เป็นเงินเก็บฉันนะที่ใช้ตอนเกษียณ แกเอาไป แล้วก็เอามาใช้ฉันพร้อมดอกเบี้ยที่สมควรจะได้รับด้วยเข้าใจไหม เอาไปสิ แกจะให้ลูกฉันอดตายหรือไง เอา
ขอบคุณครับแม่
หลังจากที่ได้เงินมาก้อนหนึ่งพี่ป๊อปก็เริ่มสั่งซื้อเตาปิ้งย่างและชุดโต๊ะ เริ่มตั้งขายหมูปิ้งและลูกชิ้นปิ้งเล็กๆข้างทาง เอ้าพี่ป๊อป ไปเช้าขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
จ้ะพี่อยากไปเตรียมร้านให้เช้าหน่อยอ่ะช่วงเช้านี่แหละลูกค้ากำลังเยอะเลยนะ งั้นพี่ไปก่อนนะ
สู้ๆนะ
จ้ะ
เราสองคนเริ่มต้นใหม่ตั้งแต่ต้นทั้งหมด เอาพี่ทำไมเพิ่งกลับอ่ะ เหนื่อยไหม
อ๋อไม่เหนื่อยจ้ะพอดี พี่อยู่จนขายหมูปิ้งจนหมดเลยอ่ะวันนี้ขายดีมากเลยนะ
พี่อย่าหักโหมมากนะ
อืมเปิดร้านช่วงแรกๆก็ต้องหักโหมหน่อยอ่ะ ลูกค้าจะได้รู้จักร้านเราเยอะๆไง อ๋อนี่ พี่ซื้อน้ำเต้าหู้มาฝากด้วยนะ
ขอบคุณนะ ในช่วงแรก
ไหน
เราสองคนต่างอดทนใช้ชีวิตกันลำบากหน่อย แต่พี่ป๊อปที่ต้องออกไปตั้งร้านจะลำบากมากกว่า ทำให้ฉันอดเป็นห่วงไม่ได้ที่พี่เขาต้องออกไปเหนื่อยแค่คนเดียว วันรุ่งขึ้นฉันเลยตัดสินใจจะออกไปช่วยพี่ป๊อปเขา
จะไปไหนนะปาล์ม
อ๋อหนูว่าจะไปช่วยพี่ป๊อปขายของนะคะ
ไม่ได้ แกต้องอยู่ที่บ้านนี่แหละ
แต่แม่คะพี่ป๊อปเขาอยู่คนเดียวนะคะเขาน่าจะทำอะไรไม่ทัน
ทำไม่ทันแกก็ไปไม่ได้ แกเพิ่งจะท้องอยู่นะ
พี่ป๊อปเขาเป็นสามีอยู่นะคะแม่ตอนนี้หนูก็เป็นห่วงเขาเขาน่าจะเหนื่อยมากเลยอะ หนูไปก่อนนะ
รับอะไรดิ เอ้า ปาล์มมาทำอะไรอ่ะ
ก็มาช่วยพี่ไง
จะมาช่วยพี่ทำไม ปาล์มกำลังท้องอยู่นะ อยู่บ้านไปนั่นแหละ เดี๋ยวร่างกายก็ไม่ไหวหรอก
นี่ ที่สั่งยังไม่ได้เหรอ รอนานนะหิวเนี่ย
อ๋อ ได้ค่ะ รอสักครู่นะคะ จะเสร็จแล้วค่ะ
งั้นก็ช่วยไปเสิร์ฟลูกค้าโต๊ะเมื่อกี้ให้หน่อยนะ
โอเคจ้า แม่ พี่ป๊อปเขาเป็นสามีอยู่นะคะแม่ ตอนนี้หนูก็เป็นห่วงเขา เขาน่าจะเหนื่อยมากเลยอะ หนูไปก่อนนะ
แม่ก็เป็นห่วงแกเหมือนกันอะ
ที่แท้ ในเวลาที่ฉันเป็นห่วงสามีของฉันอยู่นั้น แม่ก็คอยแอบเป็นห่วงฉันอยู่เหมือนกัน